You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคิมมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลุกนะครับเติม UC คุ้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์เติม UC ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย อาร์ พี Season สิบหก เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเติม อาร์ พี นะครับเติมได้ที่ Richman Shop ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net ทู Super Fiber นะครับจะมี คิว อาร์ Code สแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก O R เก้าหก นะครับ
I need a weapon. Form up on me. Form up on me.
Marked a location.